มันไม่มีอะไรแล้ว
ไม่มีอะไรแล้วตายหมด
แดงหล่อแล้ว
สวัสดีครับ ผมนายธนพงศ์ศักดิ์ประโชติ ห้าสามหนึ่งศูนย์ศูนย์หกศูนย์ศูนย์เจ็ดสาม ครับผม
เร็วเกิน
ก็ชิ้นงานที่เรากำลังจะทำต่อไปนี้เป็นชิ้นงานวางเท้านะครับ
โอ้ตาย
ซึ่งต่อจากงานในสัปดาห์ที่สองครับผม
ตัวยังอยู่
ก็ในขั้นตอนแรกนี่คืองานที่เราได้จากสัปดาห์ที่สองนะครับ มาถึงเราก็ ทำการสร้างสี่เหลี่ยมขึ้นมาเอา โอเค ก็ใช้คำสั่งสี่เหลี่ยมแล้วก็ลากขึ้นมา กำหนดขนาดให้ ฝั่งนี้ ฝั่งนี้เป็นหกมิลนะครับผม แล้วก็ด้านล่าง
อ๋อหมายความเกิดเก้า
ความยาวเป็นสิบมิล โอเค แล้วก็กำหนดขนาดจากขอบนะครับ ด้านนี้เป็นสองมิลครับ
เอาไปแล้วเพื่อน
แล้วก็
ตาย
ด้านนี้ เป็นหนึ่งมิลครับผม
เอีย
ครับ ต่อไปเราทำการ cut extrude นะครับ ก็ให้มีขนาดลึกลงไปหนึ่งมิลครับผม แล้วก็กด
ไม่ออก
ถูกต้อง เราก็จะได้รูขึ้นมานะครับผม
โอ้มาแม่งไม่จบแล้ว
ต่อไปเราจะทำการใช้ ตัวอ้างอิงนะครับ ด้วยการใช้ axis ครับผม
เหลือสองอันเนี่ย
ให้เราเลือกจุดสองจุด
เอาอย่างในป้อม
เพื่อจะสร้าง
แม่งเลย
เส้นอ้างอิงนะครับ แล้วก็กดถูกต้องครับผม ไม่ติด กดถูกต้องครับ หลังจากที่เราได้แกนอ้างอิงแล้ว
โตหลังเนี่ย
เราก็จะใช้คำสั่ง linear pattern ครับผม โดยใช้ตัว direction หนึ่งตัวนี้เราใช้
กูเดี๋ยว
ตัวขอบทางด้านขวาครับ แล้วก็ใน direction สองก็ใช้เส้น axis ที่เราสร้างเมื่อกี้ครับผม ก็กำหนดให้ ระยะห่างเป็น เจ็ดจุดสอง
ยอมเด็กพูดไม่ได้แล้ว
เป็น สิบ ครับผม แล้วก็อันนี้เป็น สิบสองจุดห้า แล้วก็ แปด ครับผม แล้วก็ฟีเจอร์ที่ต้องการจะทำ pattern ตัวนี้ก็คือตัวที่ cut extrude ครับ อ่า นี่ก็คือตัว preview นะครับผม หลังจากนั้น เมื่อเราเช็คว่า ตำแหน่งที่ต้องการ จะใช้ pattern เนี่ยออกมาตามที่เราต้องการแล้ว แล้วก็กลับมากดเครื่องหมายถูกต้องครับ
ป้อม
โอเค เพราะฉะนั้น pattern นี้ก็จะ ขึ้นมาตามที่เราสั่งไว้แล้วครับผม
ยังไงครับ
อ่ะ ต่อไปให้เราใช้คำสั่งในการใส่
สั่งอะไรครับ
plane ครับผม เพื่อที่จะสร้าง plane ขึ้นมา ก็เลือกจุดอ้างอิงเป็น axis หนึ่ง แล้วก็ระนาบ เราก็จะได้ plane ที่ตัด ตรงกลางระหว่างชิ้นงานพอดีครับก็กดถูกต้องได้เลย
ตายตัว
หลังจากนั้น
ตายครับ
เรามาสร้าง เส้น ทางด้านข้างของชิ้นงานนะครับผม ก็
ทุกคน
เราต้องกด exit sketch ก่อน แล้วก็ค่อยมาเลือก sketch ใหม่ที่ด้านข้างนะครับ โอเค อ่า หลังจากนั้น เราก็ สร้าง center line ขึ้นมาด้านข้างครับผม
ตายครับ
ลากขึ้นมา
ไม่เอาครับ
โอเคครับ หลังจากนั้นก็สร้างสี่เหลี่ยมขึ้นมาครับ ตรงกลางของเส้นศูนย์กลางที่ลากเมื่อกี้ครับผม แล้วก็กำหนดขนาดเข้าไป ด้านนี้เป็นยาวทั้งหมด แปดสิบ มิลครับผม แล้วก็ อีกด้านหนึ่งเป็นความยาวทั้งหมด สิบสอง มิลครับผม สิบสอง มิลลิเมตร โอเค หลังจากนั้นเราก็ใช้คำสั่ง extrude ครับผม มาที่ extrude แล้วก็ใส่ไป สาม มิลครับ แล้วก็กดโอเคครับผม
ไม่เอา
หลังจากได้ ตัว extrude ออกมาแล้ว เราก็จะมาทำการ fillet ครับผม ด้วยคำสั่ง fillet ครับ แล้วก็ fillet เป็น รัศมีทั้งหมด หนึ่ง มิลครับผม fillet
ได้
หนึ่ง มิล
ได้
ก็รอบชิ้นงานนะครับ ก็สั่งให้ fillet โดยรอบๆของ ขอบที่เราดึงออกมาครับผม แล้วกดเครื่องหมายถูกต้องครับ อ่า หลังจากนั้น อ๋อ ตรงนี้ผม fillet พลาดไปนิดนึงครับ fillet ใหม่นะครับ fillet หนึ่งมิล จุดนี้ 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 นี้ นี้ แล้วก็ที่เหลือครับผม โอเค ก็จะได้อย่างนี้นะครับ หลังจากนั้นเราจะใช้คำสั่ง pattern ครับผม โดยที่เป็น pattern
แอบตาย
แบบ mirror ครับผม อ่ะ ตรงตัว feature ที่จะ mirror นะครับ เราก็ใช้เป็น ตัว extrude แล้วก็ตัว fillet นะครับผม
ไม่รู้ อ๋อ
แล้วก็ ตัว plane ที่จะใช้ mirror เราก็ใช้ plane หนึ่งที่เราสร้างขึ้นมาเมื่อก่อนหน้านี้ครับ เราก็จะได้ ภาพ preview ของส่วนที่ mirror ออกมาครับผม ก็กดเครื่องหมายถูกต้องครับผม โอเค
ตอนตอบแบบแรก
อ่ะ เราก็จะได้ชิ้นงานในลักษณะนี้นะครับ
ไม่
หลังจากนั้น เราก็มาตกแต่งด้วยคำสั่ง fillet
ได้ อ่ะไม่ได้เลย
โดยมีรัศมีในการ fillet ครับ สองมิลลิเมตรครับ ก็ fillet ที่ขอบชิ้นงานโดยรอบทั้งหมดครับผม ก็เลือกไปให้ครบ
อ๋อป้อม อยู่คนให้กูแล้ว
โอเคครับ นี่คือ ตำแหน่งที่เราต้อง fillet ทั้งหมดด้านขอบนี้ด้วย โอเคครับผม แล้วก็กดเครื่องหมายถูกต้องครับ ถ้าเป็นมีขึ้นมาแสดงว่าเรา มีบางส่วนที่ผิดพลาด แล้วก็มา fillet ไล่ทีละจุดเลยแล้วกัน
ตายว่ะเพื่อน เดี๋ยวเราสกิตติ่งแล้วเนี่ย โอ้คุย
fillet โดยรอบๆครับผม โอเคครับ
มึง
ก็
มึงตัวสุดท้ายไง
จะ เสร็จชิ้นงาน
อันติเปิดแล้วด้วย
ของชิ้นวางเท้า เสร็จแล้วครับผม ครับ ขอบคุณครับ